ฝันใหญ่ของเยาวชนไทยก้าวสู่เวทีฟุตบอลโลกคุณคิดว่าเด็กไทยมีโอกาสเป็นนักฟุตบอลระดับโลกได้ไหม นี่คือเรื่องราวที่จะทำให้คุณเชื่อมั่น แอสเซทไวส์ร่วมมือกับ BG ปทุมส่ง 5 เยาวชนไทย ลุยฝันไกลถึงเยอรมนีเพื่อฝึกฝีเท้ากับอะคาเดมีดอร์ทมุนด์สโมสรชั้นนำระดับโลกแต่นี่คือจุดที่น่าสนามคือ โครงการ BGPU x BVB Football Carnival U15 Powered by อสเซทไวส์ ไม่ได้เพียงแค่ส่งเด็กไปฝึกฝีเท้า แต่ยังเปิดโอกาสให้พวกเขาได้เรียนรู้ทั้งทักษะ และวินัยจากนักฟุตบอลมืออาชีพ รวมถึงได้สัมผัสประสบการณ์การแข่งขันระดับ ยุโรปอีกด้วย แล้วคุณรู้ไหมว่าหนึ่งในเยาวชนที่ได้ร่วมโครงการคือ ณัฐ ศิระบุญเอี่ยมผู้มีฝันอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพในยุโรปเขาเล่าถึงประสบการณ์นี้ว่า มันเปิดโลกใหม่ให้ฉันมาก เพราะได้เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆ ที่ไม่เคยเห็นในประเทศไทย นอกจากนี้เขายังได้เรียนรู้แนวคิดการใช้ชีวิตของนักฟุตบอลอาชีพ ในเยอรมนีทั้งในและนอกสนาม ซึ่งทำให้เขาได้เพื่อนใหม่ และแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปแต่คำถามที่น่าสนามคือ คุณคิดว่าโครงการเช่นนี้จะช่วยเปลี่ยนแปลงอนาคตของเยาวชนไทยได้อย่างไร และสำคัญกว่านั้นคุณคิด ว่าสังคมไทยควรสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพของเยาวชนในด้านกีฬามากขึ้นไหม มาเปิดประเด็นนี้กันในส่วนความคิดเห็นด้านล่างเถอะ